สวัสดีครับทุกคนนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ของ Tech Anc นะครับ ใครที่มีแอปพลิเคชัน Truemoney Wallet นะครับ เปิดด่วนเลยทุกคนนะครับ ตอนนี้เขามีกิจกรรมนะครับ ก็คือ Treasure Town นะครับ ก็เป็นกิจกรรมสุ่มลูกเต๋าทุกคนนะ ก็กิจกรรมนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันนี้คือผมเพิ่งเข้ามาแล้วก็เขาจะให้เราติ๊กตกลงแล้วก็กดเริ่มนะครับ อันนี้คือในส่วนของวิธีการเล่นหรือเปล่าทุกคนนะ เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งนี่น่าจะเป็นวิธีการเล่นแหละทุกคน ก็คืออันนี้คือเริ่มนะวิธีการเล่นของเขาเนาะ แล้วก็เขามีอะไรบ้างนะก็คือเดี๋ยวเรากดเริ่มเลยแล้วกันนะครับผมนะกดเริ่มเลยนี่ทุกคนนะก็จะมี coin นะคือ coin ที่เรามีอยู่นะซึ่ง coin ตรงนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็น coin ที่เราได้รับจากการที่เรา ไปใช้บริการนะครับ เติมเงินหรือไม่ก็ในส่วนของการ ซื้อสินค้าผ่านแอป 7-Eleven พวกนี้หรือไม่ก็ซื้อสินค้าผ่านเซเว่นนะแล้วก็จะได้ coin มาพวกนี้หรือไม่ก็ชำระค่าน้ำค่าไฟพวกนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็นะครับเราก็เอา coin ที่เราได้รับมานั้นก็คือน่าจะเป็นตรงนี้แหละแล้วก็มาสุ่มนะครับก่อนที่เราไปสุ่มนะครับตรงนี้เนาะ10 coin นะก็คือตรงนี้ก็คือกดเริ่มตั้งแต่10 coin นะครับนี่ทุกคนแล้วก็มีอันดับนะแล้วก็มีในส่วนการตั้งค่าเดี๋ยวมาดูการตั้งค่าแป๊บหนึ่งทุกคน การตั้งค่ามีเพลงแล้วก็เสียงแล้วก็ภาษานะครับแล้วก็เครื่องหมายคำถามนะครับคืออะไรเอ่ย เครื่องหมายคำถามก็จะเป็นในส่วนของวิธีการเล่นนะครับผม โอเคนะครับแล้วก็อันนี้ จะเป็นส่งรางวัลนะจะมีส่งคูปองด้วยนะครับ คูปองก็มาจาก Alipay นะครับนี่ทุกคนย้อนกลับไปแล้วก็จะมีในส่วนของรับรางวัลนะครับมีอะไรบ้างทุกคน ก็จะมีในส่วนของเป็นการหาเป็นการเอาเพชรนะครับนี่ทุกคนนะเพชรแล้วก็มี iPhone 17 Cosmic Orange นี่Orange นี่ทุกคนนะแล้วก็ลุ้นตั๋วนะครับผม ก็คือเอา coin มาแลกหรือเปล่าตรงนี้ไม่แน่ใจเนาะแต่ว่ามันเป็นรางวัลนะครับรายการรางวัลโอเคเดี๋ยวเรามา เริ่มทอยลูกเต๋ากันก่อนมาดูอันดับกันก่อนทุกคนนะ อันนี้อันดับทุกคนนะว่าใครอันดับที่1นะครับอันดับที่1ก็จะได้ไปอยู่ที่ 30,000 TMN Coin นะอันดับ2 20,000 TMN Coin อันดับ3ก็ 10,000 TMN Coin นี่ทุกคนนะอันดับ4ถึงอันดับ10ก็ 8,000 TMN Coin นะครับ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่า TMN Coin นั้นเท่ากับ เท่าไหร่เท่ากับเป็นบาทหรืออะไรตรงนี้ไม่แน่ใจทุกคนนะ เดี๋ยวเราลองมาเริ่มกันเลยนะครับผมเริ่มนะ ได้เป็น4ทุกคน ก็คือรู้หรือไม่ True Money นอกจากเติมเกมได้ยังจ่ายร้านค้าโอเคก็คือเป็น ผมก็ใช้ต่อนะครับผม อันนี้คือได้อันนี้ทุกคนคือเราสามารถที่จะเดินไปข้างหน้าได้อีกหนึ่งขั้นทุกคน นี่ทุกคนก็คือได้รับอันนี้ก็คือเป็นบัตรกำนัลของอาลีนะครับผมแล้วก็ได้รับตรงนี้นะมันก็เด้งมาตรงนี้เลยนะครับผม ก็ประมาณ15 บาททุกคนตรงนี้เนาะก็คือใช้คูปอง A บวก reward มูลค่า15 บาทนะครับผม ระยะเวลาเหลือประมาณ3วันด้วยกันนะเราต้องใช้ก่อน3วันเมื่อชำระเงิน50 บาทขึ้นไปด้วย Truemoney Wallet ก็สามารถใช้คูปองนี้ได้นะครับผมโอเค เราเริ่มต่อไปนะครับผมเรามีอยู่ที่10 coin นะครับผมเรามีอยู่ที่400กว่า coin อันนี้ก็ เกี่ยวกับ คำประกาศต่างๆเดี๋ยวผมจะเพิ่ม coin ได้ไหมเพิ่มไม่ได้ทุกคนนะ เราสามารถสุ่มได้เมื่อกี้เป็น50นะตอนนี้เหลือ47นะครับ ตอนนี้ได้เป็นในส่วนของอันนี้ต่อโอ้โหเยอะมากนะ เพชรยังไม่ได้เลยทุกคนนะต้องการเพชรมากกว่า อันนี้ได้เป็น Steam ทุกคนนะบัตรกำนัล Steam มูลค่า20 บาทนะครับผมนะก็คือกดปิดก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวขอดูรางวัลอีกที่หนึ่งจัดอันดับอีกที่หนึ่งนะครับ อันดับนี้นะครับของเราตอนนี้ยังไม่มีอันดับนะตรงนี้นะครับ แล้วก็ข้างหลังนี้คืออะไรผมไม่แน่ใจนะน่าจะเป็นรางวัลที่เป็น TMN Coin หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันตรงนี้ทุกคนนะ เพราะว่ายังงงอยู่นะอันนี้คือเพิ่งเล่นครั้งแรกเลยทุกคน กิจกรรมนี้นะครับคุณสามารถรับรางวัล TMN Coin ได้ภายในวันที่ 1 เดือน 1 2026 นะครับผมนะ จนถึงวันที่ 28 เดือน 2 2026 นะครับตรงนี้เนาะ ที่เขาเขียนไว้นะครับ อันนี้ก็ตั้งแต่วันที่ 20 เดือน 11 จนถึงวันที่ 19 เดือน 12 นะที่เขาเขียนไว้อันนี้นะครับผมนะ โอเคนะครับก็เดี๋ยวเราเล่นไปพังๆเนาะ ซึ่งตรงนี้นะครับไม่แน่ใจว่ามันจะคุ้มหรือเปล่าที่เราเอาคอยมาเล่นตรงนี้นะเดี๋ยวผมขออนุญาต เราสามารถเล่นได้4ครั้งเดี๋ยวผมขออนุญาตไปดูคอยข้างนอกนะ อันนี้เราอยู่ในอันนี้ต้องใช้10คะแนน TMN Coin เพื่อปลดล็อก แล้วไม่ก็ชนะเพื่อหลบหนีแล้วผมเอาคำว่าชนะเพื่อหลบหนีแล้วกันนะครับ โอเคเราชนะทุกคนนะ แล้วก็เข้าสู่เกมได้ทุกคนเดี๋ยวผมขออนุญาตออกจากเกมก่อนนะครับ แล้วก็ไปดู coin ที่เรามีอยู่ก็คือการแลก coin ตรงนี้นะครับผมนะว่ามันเป็น coin เดียวกันหรือเปล่าที่เราหาเป็น coin เดียวกันนั้นที่เราได้รับจากการที่เราช้อปปิ้งนะในแอป True Money จะในส่วนของ แอป True Money ด้วยการจ่ายค่าน้ำค่าไฟหรือจะเป็นส่วนของการ จ่ายเงินที่เซเว่นนะครับผมตรงนี้ต่อทุกคนนะ ก็กิจกรรมนี้รางวัลรวมอยู่ที่ประมาณ 300,000 บาททุกคนนะที่เขาเขียนไว้ตรงนี้นะรางวัลรวมอยู่ที่ 300,000 นะน่าจะเป็น 300,000 บาทหรือเปล่าตรงนี้เพราะว่าถ้าเป็น TMN Coin ถ้าเมื่อก่อนคือ1 TMN Coin เท่ากับ1 บาทเนาะ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันใหม่นะครับตรงนี้เนาะ เพราะว่าผมอยากทราบว่าถ้าได้เพชรแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นตรงนี้เพราะว่าเรายังไม่ได้เพชรเลยเนาะ ได้เพชรมาเลยทุกคนได้ 3 อันด้วยกันกดรับรางวัลทุกคน ก็เพชรตรงนี้เดี๋ยวดูอันดับนะมันขึ้นหรือเปล่านี่ทุกคนนะมันขึ้นแล้ว เราได้ 3 เพชรนะตรงนี้ขึ้นเป็น 1 นะครับเป็นแลบ1เนาะ ก็อันนี้คือแลบสูงสุดก็คือ 160 ด้วยกันตรงนี้นะครับ ก็กดต่อไปนะโอ้โหแสดงว่า คนที่ ได้เพชรเยอะแสดงว่าเขาก็น่าจะมี coin เยอะนะครับเขาน่าจะช้อปปิ้งเยอะทุกคนนะถึงได้มี coin เยอะตรงนี้นะครับ อันนี้ได้เป็นในส่วนของอันนี้ต่อสามารถเดินได้49ทุกคน โอ้เข้าคุกพอดีทุกคนนะชนะเพื่อหลบหนีต่อไปนะครับ เสมอกันทุกคนเอาใหม่ เราชนะแล้วทุกคนนะโอเคนะครับทีนี้ก็กลับเข้าสู่เกมใหม่ต่อทุกคนนะ ก็อย่างที่ผมบอกคือเป็นการเล่นโดยการใช้ coin ของเราแล้วก็สะสมในส่วนของเพชรนะครับผมนะสิ่งสำคัญของเกมนี้คือการสะสมเพชรนะครับเพราะว่าถ้าเราสะสมอย่างอื่นก็ ถ้าเราได้อย่างอื่นก็ไม่ค่อยมีความหมายอะไรเท่าไหร่ทุกคนนะแต่ถ้าเราได้เพชรนะมันจะทำให้เรานั้นมีได้แลบเข้ามานี่ทุกคนนะนี่ก็ได้แลบเข้ามานะครับผมเป็นแลบสองอันแล้วนะครับผม ก็เราก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่ง แน่นอนคือเกมนี้นะเหมาะกับคนที่เขาต่อทุกคน เหมาะกับคนที่มีในส่วนของ coin นะถ้าหากว่าเราไม่มี coin นะครับเราก็ จะไม่สามารถเล่นได้นะซึ่ง coin ก็อย่างที่ผมบอกคือถ้าเราไปซื้อสินค้าในเซเว่นหรือ จ่ายค่าน้ำค่าไฟพวกนี้เราก็จะได้ coin เข้ามานั่นเองทุกคนนะ โอเคทุกคนนะก็ประมาณนี้แล้วกันในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับเผื่อว่าใครที่ยังไม่ทราบกิจกรรมนี้นะครับแล้วก็มี coin อยู่แล้วก็อยากเล่นนะครับก็สามารถที่จะมาเข้าร่วมแล้วก็เล่นตรงนี้ได้เลยนะครับผมนะ แล้วก็ส่วนคำว่าคุ้มไม่คุ้มนั้นเราก็ไปเทียบดูกับการแลก coin เป็นเงินเข้า Truemoney Wallet นะหรือกับการเข้าร่วมกิจกรรมนี้เราก็ไป วิเคราะห์แล้วก็คิดเอาเองตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะโอเคทุกคนนะก็สำหรับวิดีโอนี้ทุกคนนะผมก็น่าจะต้องขอลาไปก่อนนะวันนี้ก็มาอัปเดตเพียงเท่านี้นะครับเป็นกิจกรรมใหม่ที่ทางแอป Truemoney Wallet ได้จัดไว้นั่นเองนะครับถ้าใครชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้ให้กันด้วยแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ